ดราม่างานแต่งโทนี่และแก้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้าสำหรับคู่รักวัยรุ่นสุดติสต์ นักแสดงหนุ่มโทนี่รากแก่น และแก้วจริญญา ตามฤกษ์แต่งงาน 11 ธันวาคม 2563 ที่เจ้าตัวแย้มไปก่อนหน้าว่าเป็นการแต่งที่เน้นเรียบง่ายอบอุ่น มีครอบครัวและคนสนิทเท่านั้น ล่าสุด Make up artist ชื่อดังโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเผยภาพแรกเจ้าบ่าวโทนี่และเจ้าสาวแก้ว ขณะไปจัดงานที่เขาใหญ่ พร้อมกับอวยพรด้วยว่าขอให้ลูกชายลูกสาวมีความสุขในชีวิตคู่ ครองรักกันไปยาวนานนะจ๊ะ ก่อนจะเผยโมเมนต์หวานในพิธีทั้งการสวมแหวนพร้อมเผยสินสอดทองมั่นช็อตสำคัญเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาว โดยมีลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง บานเย็นรากแก่น คุณแม่ของเจ้าบ่าว รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวร่วมในพิธี นอกจากนี้ยังมีคนดังในแวดวงบันเทิง อาทิลูกเกดเมทินีมาร่วมยินดีด้วย แต่งานนี้ก็เกิดประเด็นดราม่าจนได้ หลังจากที่มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องสีผมของเจ้าสาว อย่างแก้วจริญญา โดยเพจเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อแก้วโทนี่แต่งงาน และมีบางคนวิจารณ์สีผมของเจ้าสาว และก็มีคอมเมนต์เข้ามาเตือนสติแรงๆ โดยได้โพสต์ว่าแค่ลดความเสือกลง เราจะมองสีผมเป็นเรื่องปกติละครับ เรียกได้ว่าความชอบของแต่ละคนและสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ก้าวก่ายกันดีที่สุดจ้า ชีวิตคู่เป็นเรื่องของคนสองคน อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ